สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมวย ในช่อง YouTube ถามประกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ จะมาแนะนำคู่มืออิเล็กทรอนิกส์ คู่มือผู้เอาประกันแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ด้วยบริษัทไทยประกันชีวิตนั้นมีนโยบายในการพัฒนาคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้แทนคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบรูปเล่มกระดาษ จะเห็นว่ารูปเล่มกระดาษแบบเดิมนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ที่หมวยเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง และด้านล่างนี่จะเป็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สำหรับผู้ประกันกรมธรรม์ประกันชีวิตรายบุคคล เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการบริการ โดยผู้ประกันเนี่ย สามารถดูข้อมูลผ่านทางสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเครื่องมืออื่นๆได้ด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับกรมธรรม์ รูปแบบใหม่ๆนี้นะคะที่คุณลูกค้าซื้อ ก็จะมีแนบแผ่นพับ นะคะ แนบแผ่นพับเป็นเอกสารแนะนำแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต ซึ่งจะสอดไว้ในปกกรมธรรม์หลังเมื่อเราได้รับกรมธรรม์จากฝ่ายขายมาค่ะ พอเปิดออกมาเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายในปกด้านซ้ายนะคะ ทุกฉบับเลย เอกสารดังกล่าวเนี่ยจะมีข้อความประชาสัมพันธ์รายละเอียดการเข้าดูคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะทำให้เรานั้น ใช้งานได้ง่ายนะคะ มีวิธีแนะนำให้เรียบร้อยเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าการใช้งานคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ในช่องทางต่างๆนั้นมีอะไรบ้าง ช่องทางแรกจะเป็นช่องทางแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิตใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตทำการสแกน QR Code ในเอกสารแนะนำแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต จากนั้นเนี่ยก็ดำเนินการติดตั้งค่ะดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันตามขั้นตอนระบบปฏิบัติงานเครื่องมือของท่านได้เลยค่ะ และดำเนินการสมัครสมาชิก TLI Application สำหรับผู้ที่ใช้งานใหม่นะ แต่ถ้าผู้ที่เคยใช้งานมาแล้วก็ให้เข้าสู่ระบบ จากนั้นก็กดเมนูเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดคู่มือผู้เอาประกันภัยตามรูปเลย และช่องทางที่2เนี่ยจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ iService เว็บไซต์ iService เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูล แล้วก็ขอรับบริการต่างๆได้ด้วยตัวเอง หรือสามารถเข้าใช้งานได้จาก URL iservice.thailife.com ได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้ด้วยชื่อแล้วก็รหัสที่ใช้ร่วมกันกับ TLI Application และสำหรับผู้ใช้งานใหม่ หรือผู้ที่ยังไม่เคยเข้าใช้งาน TLI Application จำเป็นนะคะ ที่จะต้องดำเนินการขั้นตอนในเรื่องของการสมัครสมาชิกก่อนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย และหลังจากที่เรานั้นล็อกอิน หลังจากที่เรานั้นล็อกอินเข้าเว็บไซต์ iService สามารถดาวน์โหลดคู่มือผู้เอาประกันภัยและหน้าจอจะแสดงหน้าคู่มือผู้เอาประกันภัยตามรูปเลยค่ะ ตามรูปเลย และนี่ก็เป็นช่องทางการดาวน์โหลดคู่มือผู้เอาประกันภัยผ่านทาง iService นะคะ และเรามาดูช่องทางที่ 3 ช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ thailife.com ค่ะ ก็คือหน้าเว็บไซต์ thailife.com สามารถเข้าเว็บไซต์ thailife.com ได้จาก URL www.thailife.com และเมื่อเรานะคะได้เข้าสู่เว็บไซต์ thailife.com แล้ว สามารถดาวน์โหลดดูคู่มือผู้เอาประกันภัยได้จากแถบบริการลูกค้า แล้วก็มาที่หัวข้อข้อควรรู้ตามรูป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดว่าไม่น่าจะยากมากนะคะสำหรับการใช้งานผ่านดิจิทัลนะคะ ก็จะทำให้เราง่ายสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้น เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูคู่มือผู้เอาประกันได้นะคะ และถัดไปเราจะมาในเรื่องของคำถามที่อาจจะพบบ่อยนะคะ ในการใช้งานคู่มือผู้เอาประกันภัย ก็ลองมาดูนะคะว่าอาจจะเป็นคำถามที่เราสงสัยอยู่ด้วยก็ได้เนาะ มาดูว่าคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันใช้งานง่ายหรือยาก แล้วคนส่วนใหญ่เขาถามเรื่องอะไรกัน คำถามที่1ก็คือเราสามารถที่เข้าดูคู่มือผู้ประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ช่องทางไหนบ้างคำตอบก็ที่หมวยแนะนำมาเมื่อสักครู่นี้3ช่องทาง ก็คือช่องทางผ่านทางแอปพลิเคชันไทยประกัน แล้วก็2ช่องทางเว็บไซต์ iService 3ผ่านช่องทางเว็บไซต์ thailife.com มาดูคำถามที่2ผู้เอาประกันภัยหรือลูกค้าเดิมอะค่ะที่ทำเล่มคู่มือหายสามารถดูหรือดาวน์โหลดได้ที่ไหนหรือดาวน์โหลดได้ไหมคำตอบก็คือบริษัทเนี่ยเขาได้ยกเลิกการพิมพ์เล่มคู่มือผู้เอาประกันภัยไปแล้วนะคะกรณีที่เล่มคู่มือสูญหายเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะในแต่ละช่องทางการเข้าใช้งานได้เลยค่ะคำถามที่3ทำไมบริษัทจึงยกเลิกการแจกคู่มือผู้เอาประกันภัยแบบรูปเล่มเพราะว่าเป็นนโยบายสนับสนุนให้ลูกค้าเนี่ยและก็ฝ่ายขายเนี่ยได้รับความสะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีสำหรับการรับบริการต่างๆในรูปแบบดิจิทัลนะคะคำถามที่ 4 คู่มือผู้ประกันภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้สำหรับผู้เอาประกันกรมธรรม์ประเภทใดบ้างคำตอบก็คือกรมธรรม์ประเภทสามัญสะสมทรัพย์ทั่วไปนะคะกรมธรรม์ Universal Life นะคะกรมธรรม์ Unit Link ของช่องทางการขายทุกช่องทางเลยนะคะทุกช่องทางยกเว้นแบบตะกาปูยังคงใช้แบบคู่มือกระดาษเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยหมวยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เอาประกันภัยบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยในเรื่องของ วิธีการ ใช้งานหรือ คู่มือผู้เอาประกันภัยในช่องทางการติดต่อ ไทยประกันชีวิต ในคู่มือนี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของช่องทางการชำระเบี้ยประกันด้วย ช่องทางการติดต่อกับบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ ช่องทางการรับบริการต่างๆ ในคู่มือผู้ประกันภัยเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ ด้านในเนี่ย อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะคะ ทำเป็นสารบัญให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ประกันแนะนำนะคะว่าให้ดาวน์โหลดกันนะคะ เพื่อประโยชน์และสิทธิของผู้ประกันเองนะคะ อย่าพลาดนะคะ และหากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะร่วมงาน เป็น partner กับไทยประกันชีวิต หรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมของพวกเราสามารถติดต่อพวกเราผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มี QR code ให้สแกนเลือกได้เลยว่าท่านอยากจะร่วมงานกับใครนะคะ ร่วมงานกับใคร แต่ไม่ว่าท่านจะร่วมงานกับใครอยู่ในทีมเดียวกับหมวยแน่นอนค่ะ หรือท่านที่สนใจจะ ซื้อผลิตภัณฑ์ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ ก็ติดต่อพวกเรามาได้เช่นกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้หมวยก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ